พาคุณผู้ชมมาติดตามกันอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ต้องบอกว่าทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจ กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ก็สนธิกำลังร่วมกันกับเจ้าหน้าที่สหรัฐอเมริกา บุกไปทลายเครือข่ายค้าหนังเสือโคร่งค่ะ แล้วเขาก็เอามาทำเครื่องรางของขลังนะคะ มีทำกระเป๋าทำเข็มขัด แล้วก็นำไปโพสต์ขายช่องทางออนไลน์ด้วยค่ะ แต่ว่ามันผิดกฎหมายนะคะเนี่ยค่ะหนังเสือโคร่งสวยงามจริงๆ
ครับ
นะคือสวยงามแข็งแรงทนทานใช้งานได้ยาวนานแต่มันผิดกฎหมายค่ะ
ก็ยังคงเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
ใช
นะครั่บ ความเชื่อบวกกับนะครับ คือหนังเสือโคร่งเนี่ยมันสามารถที่จะเป็นเครื่องรางของขลังก็ได้เช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ
นี่นะครับ มันก็เลยยังมีบุคคลอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับ ในการที่จะออกไปล่านะครับเสือโคร่งแล้วก็ลอกเอาหนังออกมา
อ่า
เพื่อที่จะนำเอาไปขาย
อืม ใช่ค่ะ
นะครับเชื่อว่าน่าจะรายได้ดีพอสมควรเลยทีเดียว
จริงนี่ดูจากภาพข่าวแล้วตัวใหญ่มากๆคุณอั้นเจ้าหน้าที่ก็เอาไปวัดระดับหรือว่าขนาดด้วยนะคะโดยทางด้านของพลตำรวจตรีวัชรินทร์ภูสิทธิ์ค่ะท่านเป็นผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมส่วนที่กำลังร่วมกันกับเจ้าหน้าที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบสองจังหวัดนครสวรรค์และเจ้าหน้าที่กรมบริหารทรัพยากรสัตว์น้ำและสัตว์ป่าสหรัฐอเมริกาจับกุมนายชิดอายุ
ครับ
สามสิบห้า ปีตามหมายจับศาลอาญาพร้อมกับของกลางค่ะเป็นหนังเสือโคร่งผืนใหญ่จำนวน สาม ผืนด้วยกันคุณผู้ชมผืนใหญ่จริงๆแล้วก็สีแตกต่างด้วยนะเมื่อสักครู่จะเห็นเป็นสีออกขาวๆครีมๆแล้วก็มีลวดลายใช่ไหมคะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยจะเป็นออกเหลืองๆและเป็นสีที่เราเห็นแบบทั่วไปเลยนะคะมีเศษหนังเสือโคร่งอีก
ครับ
สี่สิบสี่ ชิ้นมีกระเป๋าสะพายแล้วก็กระเป๋าสตางค์หนังเสือโคร่ง สิบแปด ใบกระเป๋าสะพายหนังงู สี่ ใบ พวงกุญแจเล็บหมี ยี่สิบสอง ชิ้น เข็มขัดหนังเสือโคร่ง เก้า เส้น แล้วก็มีจักรเย็บเครื่องหนังจำนวนหนึ่งค่ะ จับกุมได้ที่บ้านพักในตำบลหนองกรดอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ทั้งนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้มีการจับกุมขบวนการค้าซากสัตว์ป่าแล้วเอามาทำเครื่องรางของขลังนะคะตรวจยึดซากเสือโคร่งเสือดำเสือไฟเสือดาวเสือลายเมฆรวมมากกว่า ห้าร้อย รายการเยอะมากๆจริงๆคุณอั้นจากนั้นค่ะก็มีการขยายผลอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งไปสืบทราบว่ายังมีเครือข่ายค้าซากสัตว์ป่าอีกกลุ่มหนึ่ง ที่นำมานะคะ คือต้องบอกว่านำซากสัตว์ไม่ว่าจะเป็นเสือโคร่งแล้วก็งู มาผลิตเป็นกระเป๋า เข็มขัด แล้วนำไปโพสต์ขายออนไลน์อย่างไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายค่ะ เจ้าหน้าที่จึงได้นำกำลังลงพื้นที่สืบหาเบาะแส จนทราบว่าตัวผู้อยู่เบื้องหลังก็คือนายชิด ซึ่งผู้ต้องหารายนี้เนี่ยใช้บ้านพักของตนเอง เป็นสถานที่ผลิตแล้วก็จัดเก็บซากสัตว์ จึงนำกำลังเข้าไปจับกุมพร้อมกับของกลางดังกล่าวค่ะ จากการสอบสวนนะคะ นายชิดเนี่ยก็ให้การรับสารภาพค่ะ บอกว่าตนเองผลิตกระเป๋า เข็มขัดจากซากสัตว์มาตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งสินค้าส่วนใหญ่จะถูกนำไปโพสต์ขายตามแพลตฟอร์มออนไลน์ แล้วก็ราคาที่เขาจำหน่ายนะคะ คุณผู้ชมคะ อย่างเช่นกระเป๋าเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณใบละ สองพัน ถึง ห้าพัน บาทค่ะ เข็มขัดเส้นละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท พวงกุญแจเล็บหมีราคา สองร้อยห้าสิบ บาท เจ้าพนักงานนะคะก็เลยนำตัวส่งพนักงานสอบสวน เพื่อที่จะดำเนินคดีนะคะ ตามกฎหมายต่อไปนั่นเองค่ะ ต้องบอกว่ามันผิดกฎหมายค่ะ
ถูกต้องแล้วนี่นะครับแม้ว่าการเวลาจะนานเพียงใดนะครับที่ผ่านมาเนี่ยจนถึงปัจจุบันก็ต้องยอมรับนะครับว่าเสือโคร่งยังคงนำมาผูกโยงเข้ากับความเชื่อและความศรัทธาว่าอาจจะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจที่สามารถดลบันดาลให้ชีวิตแคล้วคลาดปลอดภัยประสบแต่ความสุขนั่นเองครับถ้าพูดถึงเสือโคร่งกับความเชื่อนะครับเสือโคร่งเนี่ยถือเป็นสัญลักษณ์หรือว่าเครื่องรางของขลังที่สามารถป้องกันไฟหรือว่าเพลิงไหม้ป้องกันโจรผู้ร้ายและป้องกันภูตผีปีศาจได้ทำนองนั้นนะครับคือถ้าพูดถึงเสือโคร่งนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสี่เทพสัตว์ของชาวจีนนะครับก็ประกอบไปด้วยมังกรหงส์เต่าและเสือโคร่งนั่นเองครับเนี่ยฮะคือหลายคนนะครับก็จะเอาเสือโคร่งไปแขวนไว้ตามผนัง
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ
หรืออาจจะอยู่ด้านหลังโต๊ะทำงานประมาณนั้นนะครับเพื่อที่จะเสริมบารมีแล้วก็มีความเชื่ออย่างที่บอกนั่นเองครับก็เลยทำให้เป็นธุรกิจรูปแบบหนึ่งนะครับแต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นการคุกคามสัตว์ป่าเช่นเดียวกันนะครับสิ่งที่เราห่วงก็คือเราห่วงว่านะครับในอนาคตต่อไปเนี่ยอาจจะเหลือเพียงตำนานก็ได้ถ้าหากว่ายังมีการไล่ล่าเสือโคร่งอย่างต่อเนื่องแล้วก็สักวันหนึ่งเนี่ยเรากลัวว่าเดี๋ยวเสือโคร่งจะสูญพันธุ์ได้นั่นเองครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ อ่าเมื่อสักครู่แอบเห็นนะคะ กระเป๋านะมีทั้งสะพายข้าง มีกระเป๋าหลายรูปแบบมากๆเลย แล้วก็มีเข็มขัดเยอะมากๆด้วย เพราะว่าเขาใช้บ้านของเขาเป็นแหล่งผลิตนะคะ แต่ว่าแอบเห็นที่แขวนอยู่บนกำแพงนะคะ ก็เป็นลายหนังงูนะคุณผู้ชม เหมือนงูเหลือมเลยคุณอั้น ไม่แน่ใจว่าเขาใช้งูอะไรมาทำนะคะ กระเป๋าที่อยู่บนผนังด้านหลังเนี่ยนะคะ เป็นหนังงูชัดเจนนะ ก็ต้องบอกว่ามันผิดกฎหมายเขาผลิตที่บ้านเลยสุดท้ายนะคะ
อืม
ป้องกันในเรื่องของภูตผีปีศาจป้องกันไฟใช่ไหมคะแต่ก็ไม่ได้ป้องกันเจ้าหน้าที่ตำรวจบุกเข้าไปจับกุมนะ
ครับ
สุดท้ายก็คือจับกุมได้ในครั้งนี้ค่ะ
<laughs> ครับ